มาโอ้โหไม่ได้ เอาโมดิกไหลมาถึงเดยอง มาต่อที่ TEvez สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง Arai Channel คลิปนี้จะมาลองเล่นนักเตะศูนย์หน้าระดับตำนานนะฮะก็มีทั้งหมด2ตัวเลยนะครับมาดูที่ตัวแรกเลยนะครับคาร์ลอส TEvez ค่าพลังโดยรวมก็ใช้ได้เลยการยิงกับสภาพร่างกายก็ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะฮะ ถ้าไม่ซีเรียสในเรื่องส่วนสูงการทำประตู TEvez ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับพลังงานเต็มเลยนะครับ skill move 4ดาวค่าพลังโดยรวมก็สมกับที่เป็นกองหน้านะ การทำประตูการยิงเลี้ยงบอลครองบอลค่อนข้างดีส่วนในเรื่องของสภาพร่างกายความแข็งแรงความก้าวร้าวถือว่าดีมากเลยนะครับแต่การกระโดดไม่ค่อยดีนะความว่องไวปฏิกิริยาพอใช้ได้เลย ครองบอลควบคุมบอลโอเคเลยนะครับ ไม่รู้ว่า TEvez เนี่ยจะเสียบอลง่ายหรือเปล่านะครับด้วยความที่ว่ารูปร่างเขาไม่ได้สูงใหญ่นะฮะ work rate ก็ขยันเหลือเกินนะครับสูงๆเลยพลังแฝงมียิงประตูจากที่ไกลสำหรับกองหน้าค่าพลังการยิงดียิงไกลดีทุกตัวนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปครับไมเคิล owen คลิปนี้ได้ลองเล่นแล้วนะครับพลังงานให้มาเกือบเต็มเลยนะครับ skill move 4ดาวค่าพลังโดยรวมดีแน่นอน speed ต้นดี speed ปลายก็ใช้ได้เลยการยิงการทำประตูโอเคเลยนะครับการตั้งรับสภาพร่างกายสู้ TEvez ไม่ได้เลยนะครับการกระโดดก็ไม่ค่อยดีส่วนสูงก็ไล่ๆกันเลยสไตล์อาจจะคล้ายๆกันนะตัวนี้ในเรื่องของเกมรับไม่รู้ว่าครองบอลจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปรอดูในเกมนะครับสำหรับไมเคิล owen ค่าพลังโดยรวมมันน่าเล่นอยู่แล้วติดแค่เรื่องส่วนสูงส่วนเท้าก็ถือว่าโอเคอยู่ work rate กลางๆนะครับไม่รู้ว่าเอาแน่เอานอนได้หรือเปล่า พลังแฝงมีเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงปั่นโค้งนะครับถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับสายเลี้ยงบอลเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทำประตูของ2ไอคอนนี้ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ซาร่าจ่ายมาที่ owen ไหลมาถึง TEvez วิ่งเลี้ยงกระชากมาแล้วง้างโอ้โหไม่ได้ยิงครับ ขึ้นลำแล้วแม่ ซาร่าดึงกลับมาอีกแล้วฮะไหลมาถึง owen owen ตอกหลุดแล้วแบบนี้ตีวงกว้างไป วิ่งย้อนกลับมาโยกแล้วปั่น แม่สวยงาม ตามคาดครับเท้าซ้าย4ยิงดีอยู่เหมือนกัน โยกหลุดเลยจังหวะนี้ โยกโชว์อีกทีครับ เปิดมา owen จัดแล้วนะฮะ ซาร่าอีกแล้วจ่ายมาถึง owen ไหลมาที่ TEvez ครับ โยกหลอก ดึงไหลย้อนมาถึงไมเคิล owen โอ้โห ยาชินปะเนี่ย โดนยาชินเซฟฮะยิงไม่แรงพอ เดยองดึง ไหลมาแล้วที่ TEvez ลาเฟลฝากมาที่ลาเฟลครับ ไหลย้อนกลับมาที่ TEvez โยกหลอกง้างแล้วปั่นโอ้โห เอาเรื่องอีกแล้วนะครับ เลี้ยงบอลความคล่องตัวใช้ได้เลย แหมผิวอยู่เหมือนกันนะ จังหวะพลิกบอลนะครับ เลนเช้งหลุดเลยฮะ จบสกอร์ด้วยเท้าขวาไปสวยงาม ไหลมาที่ owen เดยองแทงทะลุช่องมาที่ TEvez หลุดแล้วครับ TEvez ดึงยิงหู ดึงไม่ทัน เสียดายจัดเลยฮะลืมไปว่าเป็นเท้าซ้าย TEvez ไหลมาที่ owen ตอกหลุดแล้วแบบนี้ ยิงโอ้โห ลูกนี้ปั่นซะก็ดี แปรเท้าขวาไปเรียบร้อยเลยฮะ แล้วเฟลได้บอลครับ เลี้ยงมา หาตัวก่อนโยกหลอก หลุดแล้ววิ่งทะลุอย่างนี้ จ่ายมาที่ TEvez เรียบร้อย ยิงได้ดีฮะ จับบอลแล้วหวดเลยนะครับ วิ่งหาช่องดีอยู่เหมือนกันนะ TEvez ไหลทะลุมาที่ TEvez ฮะ ฝากไปที่ลาเฟล งัดกลับมาที่ TEvez ไหลมาที่โมดิกวิ่งมานี่ owen หรือเปล่า ไหลมาแล้วที่ owen โอ้โห โมดิก ไหลมาที่ TEvez ตอก TEvez หลุดแล้วแบบนี้โยกโอ้โห ตุเล่เป็นโกวะเนี่ย ลาเฟล วิ่งเลี้ยงมาฮะยาวๆไม่มีคน จ่ายมาที่ TEvez จับ โยกโอ้โห เลี้ยงเยอะไปหน่อยฮะ ลูกนี้ไม่ได้อีก ติดเลี้ยง อ้าวเสร็จแล้วเลโนมัน ใครวะเนี่ย TEvez วิ่งมาแล้ว ตามบอลมาติดๆลงยิงลูกไกลบ้างนะฮะ โยกง้างแล้วปั่น ไม่พอครับ ลาเฟล ไหลที่ TEvez ฝากมาที่ owen TEvez คืนมาที่ลาเฟล ลาเฟลว่าไงฮะ โยกหลอกครับหลุดแล้วแบบนี้ จ่ายไปที่ TEvez โยกแล้วปั่นอีกทีนึงเรียบร้อยครับโอ้โห TEvez แม่หาช่องดีจัดครับยืนกลางได้ดีนะฮะ แม่เอาเรื่องจริง วิ่งเลาะกลางมาตลอดเลย ส่วนมาก TEvez ยืนดีมากเลยนะฮะ เอาเดยองฮะ ดึงเดยองไหลมาแม่เสียดาย เมนดี้เสร็จครับซาร่าแย่งบอลได้โมดิกไหลมาถึง TEvez โยกแล้วสับเลยโอ้โห โยกหลอกนิ่มๆเลยฮะ เลี้ยงบอลคึงบอลครับโยกหลอกเลี้ยวกลับเข้ามาปั่นนะฮะ จังหวะนี้เล่นเองงงเองนะฮะ แหมดีที่กลับมาได้
Y tiro libre.
บอกเกอร์งัดยาวมาที่ลาเฟล คึงหา owen ซาร่าจ่ายมาที่ครับเนี่ยอ้าว owen ครับ ตอกหลุดแล้ว owen โอ้โหไม่ได้ เอ้าแย่งได้อีก โอ้โหจบสวยๆเลยแบบนี้ คิดว่าจะไม่ได้จบสกอร์แล้วครับลูกนี้ บอลหลุดเท้าไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใช่มัลดินี่หรือเปล่านะฮะ
Un gol magnífico, sobre todo teniendo en cuenta cómo presionaron para recuperar ahí arriba.
น่าจะใช่นะ owen แย่งมัลดินี่มาได้ครับ สมตาใจมาที่ TEvez owen ไหลมาที่ซาร่าโอ้โหดู TEvez วิ่งดิ TEvez ไปแล้วครับ ไหลมาที่เดยอง ย้อนกลับมาถึงไมเคิล owen โอ้โห ยิงเกือบสุดครับ เกือบหลุดเกือบหลุด นี่ดูหน้าแข้งดูหน้าแข้ง ยังโหด
En la repetición vemos lo difícil que ha sido marcar este gol.
ปั่นเท้าซ้าย เอาเรื่องเลยนะฮะ เท้าซ้ายสี่
Definir casi sin espacio y lo ha hecho con mucha calidad.
โอ้ยิง สวยจัด
Esto está al alcance de muy poca gente.
ได้เรื่องเลย TEvez แย่งบอลได้ฝากไปที่ owen ได้เรื่องแล้วครับ owen ไหลมาที่เดยอง ไหลกลับคืนมาที่ owen ฮะ เลี้ยงมาแล้วขอทดลองยิงไกลสักหน่อย ง้างแล้ว โอ้โห ชนคานครับ ไหลยาวมาที่ owen ต่อไปที่ TEvez ตอกแล้ว วิ่งมาจ่ายมาที่ owen แล้ว ซัดเลยโอ้โห ซาร่าให้ owen ไหลมาที่ TEvez ครับ ฝากมาที่ลาเฟล ลาเฟลแทงทะลุมาโอ้โหไม่ได้ เอาโมดิกไหลมาถึงเดยอง มาต่อที่ TEvez โอ้โหจบได้ครับ วิ่งเลาะไปเลาะมาฝากบอลมาที่ TEvez แล้วจบได้เลยนะครับ ยิงดีอยู่เหมือนกัน
Reinar el empate aquí, como para predecir un resultado. Vaya definición, tiene un guante en el pie, coloca el balón con precisión y
ลาเฟลอีกแล้วลาเฟลดึง ไหลมาที่โมดิกฝากมาที่ TEvez ไหลมาแล้วที่ owen หลุด ง้างแล้วชูตโอ้โห ติดใครวะเนี่ย ซาร่าจ่ายมาที่ owen ครับโอ้โหได้เวลาแล้วฮะ วิ่งกระชากยาวอย่างเงี้ย ถึงหน้าโกครับ เลี้ยงมา ตอกอีกหนึ่งที โยกหน่อยโยกโอ้โห เหนื่อย เจอนาซาตะคุบ
El ataque y tiene apoyo.
เดยองวิ่งเลี้ยงมาไหลไปที่ owen โยกแล้ว
Entrega para Michael Owen.
สับเลยโอ้โหติดบล็อกใครวะ
Pueden ponerse Si aprovechan el córner.
ซาร่าอีกแล้วครับซาร่า
Sigue y sigue y la puede liar.
เดยอง ไหลมาที่โมดิกมาแล้วที่ owen ฝากมา
Entregan, puede venir el desempate.
ถึง TEvez สับเลยแบบนี้โอ้โห เหนียวหนึบเหนียวหนึบ
Será saque de esquina. Ahí evitó una ocasión. Juegan en córner.
เอาเตเวสปะเนี่ย ตอกวิ่งเลี้ยงยาวมาแล้วปั่น โอ้ โห
Y ahí lo tenemos, se coló.
จบสกอร์ได้สวยครับ
Un gol espectacular.
วิ่งเลี้ยงมาจากมุมเลยนะ ครับ
El gol repetido. En cuanto ha tenido oportunidad de disparar, se ha sacado un latigazo imparable desde fuera del área. Golazo.
Ya mismo el 90 y aunque en el cuadro local siguen por delante,
ลาเฟลอีกแล้ว วิ่งเลี้ยง มา
todo puede pasar, Mario.
Pues con este 1-0 lo peor que puede hacer el equipo es hundir las líneas y dejar que...
ดึงย้อน กลับมาที่เดยอง ไหลมาที่โมดิก ไหลมาแล้วที่ owen โอ้โหล้ำหน้า
Cuchillo en mantequilla.
จ่ายช้าไปหน่อยครับ
Antirreglamentario.
No sé cómo no ha visto que estaba en fuera de juego.
เห็นชะตากรรมเลยฮะตอนจ่าย มา
En ese punto del área. Pues cualquier repetición va a ser un gol.
ไม่งั้นละสวยแล้วลูกนี้ มาดูนักเตะกันหน่อยนะครับตัวแรกเลย TEvez ตัวนี้ขยันขึ้นและขยันลงมากนะครับขึ้นสุดลงสุดเลยเหมือนกันนะครับช่วยเกมรับได้ดีเกมรุกก็บุกดีมากนะครับหาช่องค่อนข้างดีเลยนะครับคิดว่าน่าจะดีกว่า owen อ่ะจบสกอร์ใช้ได้เลยนะครับความเร็วเอามาเล่นจริงก็พอได้เลยนะครับโดยรวมเกมรุกโคตรดีเลยครองบอลก็เสียบอลง่ายนิดหน่อยนะฮะ สภาพร่างกายแข็งพอเบียดบอลได้แต่ไปเจอตัวสูงๆไม่ไหวเลยนะครับเสียบอลง่ายมาก ถ้าเบียดแย่งบอลก็พอใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเจอกองหลังก็เรียบร้อยตัวนี้เท้าซ้ายยิงหลุดกรอบเลยนะฮะ การยิงการปั่นใช้ได้เลยนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ลองยิงไกลเลยนะครับไม่มีจังหวะเลย จับบอลพลิกบอลเร็วอยู่เหมือนกันแต่ถ้าจะใช้ต้องดูเท้าดีๆนะครับถ้ายิงเท้าซ้ายนี่เรียบร้อยเลย มาดูที่ไมเคิล owen นะฮะ ถ้าสำหรับคนที่ชอบเลี้ยงบอลวิ่งยาวๆไกลๆเนี่ย owen ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าสปีดต้นสปีดปลายเขาให้มาดีเลยแล้วก็มีพลังแฝงเลี้ยงเร็วด้วย คิดว่าน่าสนใจนะครับสำหรับวิ่งยาวๆนะ ช่วยเกมรุกเกมรับค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันแต่เวลาวิ่งหาช่องยืนกลางๆแล้วก็ยืนทางริมเส้นมากกว่านะครับบางจังหวะก็ ขึ้นไวนะครับบางจังหวะก็รอบอลนะฮะแล้วแต่โอกาส โดยรวมโอเคเลยการยิงการจบสกอร์เท้าซ้ายถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ยิงดีอยู่เหมือนกัน ตัวนี้ก็เสียบอลง่ายอยู่เหมือนกันนะฮะคล้ายๆ TEvez เลยไปเจอกับกองหลังตัวใหญ่ๆ บอลหายเลยฮะ วิ่งวิ่งเลี้ยงอยู่กำลังจะง้างยิงนี่เรียบร้อยเลยครับบอลหายถ้าจะใช้แล้วคุ้มๆกว่าคิดว่า TEvez คุ้มกว่า owen นะครับ เพราะว่าบางจังหวะเราไม่มีโอกาสได้เลี้ยงบอลยาวขนาดนั้นนะฮะแต่โดยรวมก็ดีทั้งคู่ จังหวะการจบสกอร์ TEvez มีโอกาสเยอะมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเวลาจะจ่ายบอลเนี่ยเห็น TEvez ตลอดเลยส่วนมากบางที owen ก็ขึ้นนำไปแล้วบางทีก็ยังไม่ขึ้นมานะฮะ โดยรวมก็ใช้ได้ถ้ายืนคู่กันก็โอเคอยู่เหมือนกัน โดยรวมโอเคเลย2ตัวนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้รับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ